เด้นกลับมาเรื่องหนึ่งค่ะคุณชูวิทย์มาเรื่องนี้ไม่ได้เดียนอดเดียนจำภาพคุณชูวิทย์วิ่งข้ามถนนแล้วก็ไม่ชอบพรรคภูมิใจไทยไม่ชอบกัญชาวันนี้ทำไมคุณชูวิทย์ไม่เห็นพูดเรื่องนี้อีกเลยเงียบเงียบเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันไม่ได้เงียบครับผมเป็นคนพูดเรื่องเขากระโดง
อะค่ะ
ผมถูกฟ้อง
อ๋อเหรอ
ผมถูกฟ้อง
อ๋องั้นเราก็เปลี่ยนเรื่องค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวเดียนโดนด้วย
เราพูดได้
อ๋อไม่ได้
เราพูดได้
อ๋อเหรอคะ
นะครับ ผมเพราะว่าผมจะได้พูดให้คนที่มัน สมองไม่มีเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
ในคอมเมนต์เนี่ย
อ่า
นะฝากไว้
ค่ะค่ะค่ะ
นะ ว่าผมเป็นคนพูดเรื่องเขากระโดง
ค่ะ
ผมพูดเรื่องกัญชาถูกไหม
ถูกค่ะ
แล้วผมพูดเรื่องเขากระโดงจะไม่เอาเค้กมานักข่าวที่ดีก็ยังจำได้เลยที่ผมเอาเค้กเขากระโดงมาแล้วจะงับอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะอ่าค่ะค่ะ
จำได้นะแล้วเขายังจะเอาไอ้แผนผังที่ผมทำไว้ที่เป็นฟิวเจอร์บอร์ดข้างหลังอ่ะที่เมื่อปี66ผมทำไว้เอาไปฉายถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นพวกคุณอยู่ไหน พวกคุณอยู่ไหนผมถามหน่อย คุณกำลังบอกว่าผมเนี่ยไม่พักพูดถึงภูมิใจไทยผมขยี้ภูมิใจไทยจนเขาฟ้องผมเป็น10 คดี 1คดีที่บุรีรัมย์คดีที่เพชรบุรีคดีที่ศาลอาญารัชดาคดีที่ศาลอาญาเจริญกรุงไปซีแพ่ง
หมดตอนนี้วิ่งไป
นะ ทั้งหมด10 คดีคุณจะหาว่าผมมาต่อรองคดีนะแต่ทุกๆคดีนั้นน่ะเราได้ต่อสู้จนสิ้นสุดกระบวนการไปแล้ว
ครบหมดไหม
ผมเป็นสุภาพบุรุษ สิ่งที่ผมสู้นั้นเป็นการสู้ในฐานะประชาชนที่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายกัญชาเมื่อเป็นนโยบายสาธารณะผมก็พูดได้ในฐานะประชาชนนั่นคือสิ่งที่ศาลตัดสิน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ